ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่องเพย์เกมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเกมนะครับผมแต่ว่าจะมา สุ่มกาชาแทนนะครับ ก็เกมที่ผมจะมาสุ่มกาชานะครับผมจะเป็นเกม Monster Super League นะครับเกมนี้เลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเกม Super Gear เลยนะครับเนาะ แล้วก็ซึ่งเกมนี้นะครับซึ่งผมได้เข้ามาสุ่มแล้วนะผมเป็นจำนวนสามรอบนะครับสิบครั้งนะแล้วก็นี่ผมได้ดองเพชรไว้นะครับผม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เพชรนะครับผมเพื่อจะมาสุ่มกาชาตู้นี้เลยนะฮะ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันเลยนะครับผมเนาะซึ่งก็อันนี้จะเป็นอัตรา drop กันนะไม่มีอัตรา drop นะแต่ว่า จะเป็น monster ห้าดาวนะครับผมที่ drop นะครับเนาะซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะครับ โอเคนะครับงั้นก็เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับผมอ่าว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่การสุ่มกันเลยนะฮะอ่า จัดไปมาโอ้โหตัวแรกโอ้โหเปิดมาก็สามดาวแล้วครับทุกคน โอ้โห ตัวนี้สี่ดาวหรือเปล่าโอ้โหสามดาวครับผมซึ่งถ้าเป็นสี่ดาวนะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นห้าดาวก็จะเป็นสีทองนะครับสี่ดาวก็จะเป็นสีฟ้านะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสามดาวนะครับผมเนาะ โอ้โห ก็สุ่มไปเป็นจำนวนสามรอบแล้วนะครับยังไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่ตัวสามดาวครับผมสี่ดาวยังไม่มาเลยครับโอ้โหสี่ดาวมาแล้ว เปิดมาโอ้โหสี่ดาว ห้าดาวไม่มานะครับก็อันนี้นะผมถ้าเป็นสี่ดาวก็จะเป็นสีฟ้านะอย่างที่ผมพูดเลยนะ อ่า โอ้โหทุกคนดูครับโอ้โห ได้แต่ตัวสามดาวฮะตอนนี้เราได้สี่ดาวมาแค่ตัวเดียวนะครับผม เปิดไปต่อนะครับอืมนี่นาทีนี้ จัดไปนะครับโอ้โหหกตัว แล้วนะฮะก็ยังไม่ได้ ห้าดาวสักตัวนะครับโอ้โห สามดาวอีกแล้ว จัดไป สี่ดาวห้าดาวสี่ดาวโอ้โหสามดาวนะครับผมซึ่ง โอ้โหเกียร์เกินนะครับผมเป็นเกมที่สุดยอดแห่งความเกียร์เลยนะฮะซึ่ง ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับตู้นี้ก็น่าจะเกียร์นั่นแหละครับผมซึ่งสี่ดาวจะมาหรือเปล่าโอ้โหสามดาวนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับโคตรเกียร์จริงๆนะโอ้สามดาวนะครับผมก็ได้ตัวพิเศษมานะครับเนาะ โอ้โห ตู้นี้เราได้แค่สี่ดาวมาแค่ตัวเดียวนะครับผมซึ่งก็ถือว่า ไม่คุ้มเลยนะครับเนาะ โคตรไม่คุ้มเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเสียมากนะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้แค่สี่ดาวแค่ตัวเดียวนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาจัดต่อกันเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งเมื่อกี้สิบรอบนะได้แค่ตัวเดียวนะครับผมสี่ดาวนะครับรอบนี้เปิดมาสามดาวนะครับผมโอ้โหทุกคน ดูทำกับผมฮะ โอ้โห จัดไปต่อครับผมรอบนี้สี่ดาวโอ้โหสามดาวมาอีกแล้วครับผมสีเปลี่ยนให้อะไรขึ้นมาครับผมอ่านี่ก็ขออภัยด้วยนะฮะ พอดีลืมปิดนะครับผมอ่า ปึ๊บโอ้โหสามดาวมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหโคโคมารุนะฮะ โอ้โห วินาทีนี้สี่ดาวโอ้โหสี่ดาวมาแล้วครับผมห้าดาวหรือเปล่าโอ้โหแค่สี่ดาวนะทุกคน โอ้โห นี่แหละครับทุกคนก็ ถือว่าเป็นตู้ที่โคตรจะเกียร์เลยนะครับสำหรับคนที่จะมาสุ่มนะก็คิดให้ดีๆนะครับผมเนาะ อ่า เอาก็สามดาวมาอีกแล้วนะครับผมไม่มีความลุ้นเลยฮะไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยครับผมทุกคน ดูฮะ โอ้โหเกิน มาอีกแล้วครับผมสามดาวครับผมวินาทีนี้ โอ้โหทุกคน ทำไงดีฮะ โอ้โหสามดาวอีกแล้วครับผมโอ้โหไม่มีสูตรเลยครับผม ก็สำหรับใครที่มีสูตรการเปิดนะครับวิธีได้ห้าดาวนะก็แนะนำได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบ ดูคลิปสุ่มเกียร์ๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดตามเราไว้ดูได้นะครับผมเผื่อผมลงคลิปนะก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเนาะ อ่า แล้วก็ผมก็ยังทำเป็นช่องรีวิวเกมไปด้วยนะครับผม ใครที่อยากเล่นเกมใหม่ๆออฟไลน์ออนไลน์ไม่ใช้เน็ตหรือว่าเกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะ อ่า ครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับตอนนี้เราได้สี่ดาวนะครับผมก็โอ้โหไม่น่าลุ้นนะฮะ โอเคครับผมรอบสุดท้ายนะครับเราจะได้ตัวอะไรครับผมปึ๊บมาโอ้สามดาวปิดท้ายครับผม ทุกคนได้ตัวพิเศษมาผมเยตินะฮะ โอ้โหทุกคนคิดดูดิ โคตรแย่เลย สมเป็นตู้เกียร์นะครับผมแต่ถือว่ารอบนี้เราก็ได้สี่ดาวมาจำนวนสามตัวนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราก็จะ จัดกันเลยนะแต่โอ้โห ก็ตอนนี้นะครับผมเราได้สุ่มไปนะครับผมจำนวนสองรอบแล้วนะครับผมเดินทางมาจากครึ่ง เพชรจะครึ่งเสียจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มรอบที่สามกันเลยนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้เราห้าดาวเรายังไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมซึ่งก็ได้ที่ค่อนข้างที่จะยากนะ ก็ตอนนี้ผมสุ่มไปก็ยังไม่ได้เลยนะครับแล้วก็สุ่มรอบที่แล้วก็ได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ก็ นะรอบที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับผม แต่ก็อันนี้ก็ขอให้ได้สักตัวสองตัวละกันนะที่หวังไว้นะครับผมห้าสิบใบนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ จัดไปครับผม อ่า ขอให้ได้ห้าดาวสักทีเถอะปั๊บมาครับผมโอ้โหสามดาวเปิดมาแบบนี้ครับผมโอ้โห หมดเลยฮะ น่าจะไม่ได้แน่ๆครับผมปึ๊บมาแบบนี้ครับผมโอ้โห โหได้แต่สามดาวทุกคน ห้าดาวแทบจะไม่ออกเลยนะครับออกโคตรยากนะครับผมซึ่งก็ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะออกยากออกเย็นอะไรขนาดนี้นะครับห้าดาว ซึ่งก็เปิดมาต่อครับผมโอ้โหสามดาวมาครับผมตอนนี้ ไม่ได้เลยนะครับห้าดาวนะ ตอนนี้สี่ดาวมาครับผมห้าดาวมาหรือเปล่าโอ้สี่ดาวนะครับผมทุกคน โอ้โห ถือว่าพลาดนะรอบนี้ โอ้โหตอนแรกผมคิดว่าจะไม่สุ่มนะคิดว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับไว้ค่อยสุ่มทีหลังนะ โอ้โหมาโดนแบบนี้แหละครับผมตู้เกียร์นะฮะโดน ตอนนี้ผมก็ได้สุ่มไปประมาณสามรอบเสียเพชรไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ก็นะครับผมเนาะ อ่า ไปครับผมโอ้โห ได้แต่สามดาวครับผมสี่ดาวได้มาแค่ตัวเดียวนะครับทุกคนคิดดู ห้าดาวแทบไม่ออกเลยนะไม่ออกเลยก็ว่าได้นะครับผม ห้าดาวหรือเปล่าห้าดาวมาหรือเปล่าโอ้โหสี่ดาวนะครับผม นี่แหละฮะ ได้ฮานะมาอีกนะครับผม โอ้โห สำหรับใครที่อยากลองสุ่มนะครับก็มาลองสุ่มกันได้นะครับผมเนาะแต่ว่า คิดให้ดีๆก่อนสุ่มนะครับผมซึ่งก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ห้าดาวสักตัวเลยนะ ตัวเดียวยังไม่เห็นเลยนะ อ่าสี่ดาวมาแล้วครับผมตอนนี้ห้าดาวมาหรือยัง ยังนะครับผมก็สี่ดาวอยู่นะก็คิวบีดนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวที่ว่าเราได้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคิวบีดนะ ก็ได้มาอย่างตอนนี้ก็สี่ดาวมาอีกตัวครับผมซึ่งเป็นตัวอะไรฮะ ปาบลีโอนะครับผมโอ้โหทุกคน ต่อไปครับผมตัวสุดท้ายฮะ จะเป็นตัวอะไรครับผมปึ๊บเขาให้ โอ้โหทุกคนตัวพิเศษนะครับแมนดากูลานะครับผมถือว่าพลาดนะฮะ เราพลาดครั้งใหญ่หลวงเลยนะครับผมโอ้โหทุกคน ทุกคนดูครับผม โอ้โห เกียร์นะฮะ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าจะสุ่มต่อดีไหมครับผมซึ่งมือจะแข็งๆแล้วนะฮะ ก็โอ้โหถือว่าพลาดเลยนะครับผมสุ่มมาสามสิบรอบครับผมไม่ได้ห้าดาวสักตัวนะฮะ จะจัดต่อดีไหมครับผมแต่ผมคิดไว้แล้วฮะก็ ใจผมนิ่งครับผมต้องเอาให้ได้ครับผมเนาะ โอเคนะครับผมงั้นก็เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อรอบที่สี่กันเลยนะ ตอนนี้ก็กินเกียร์ไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมเนาะ มือจะแข็งๆแล้วนะครับผมเริ่มจะไม่กล้าสุ่มแล้วนะฮะ โอ้โหครับผมทุกคนคิดดูว่าผมสุ่มไปสามสิบสามรอบนะ เพราะว่ามันบวกสุ่มฟรีอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไม่ได้เลยนะครับห้าดาว แต่ดูรอบนี้จะได้หรือเปล่าครับผมสี่ดาวมานะห้าดาวผม ซึ่งเราได้ห้าดาวตัวแรกครับผมมาแบบนี้ แววมาดีนะผมโอดินนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อผม สุ่มครั้งที่สี่ห้าดาวมาตัวแรกเลยนะครับผมตัวที่สองมาหรือเปล่าวะ ตัวที่สองจะเป็นห้าดาวหรือเปล่าโอ้โหสามดาวนะครับผม โอ้โห แต่ก็ถือว่ายังดีนะผมได้ห้าดาวนะแต่ว่าเป็นโอดินนะครับผมเนาะ ถ้าเป็นโอดินธาตุแสงธาตุมืดนะโอ้สุดยอดนะครับ อันนี้ดีนะอันนี้ผมมีแค่ได้ธาตุลมนะครับผมเนาะ ได้ธาตุลมนะเมื่อกี้นะที่เห็นนะ ได้ธาตุลมนะครับแต่เป็นห้าดาวก็ ถือว่าดีนะครับผม อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยนะครับผมได้แค่ตัวสามดาวนะฮะ โอ้โหตัวห้าดาวยังไม่มาเลย อ่าพูดผิดนะตัวห้าดาวมาแล้วนะครับแต่ไม่มาต่อนะฮะผม ตอนนี้มีแต่ตัวสามดาวออกนะครับตัวห้าดาวออกแต่ตัวเดียวนะ อ่าปั๊บเขาให้โอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนนะฮะ ตอนนี้เราโดนนะครับผม ครับผมต่อไปฮะอ่า แต่ก็อุ่นใจแล้วนะครับได้ห้าดาวนะก็ อุ่นใจนะครับผมดีดีกว่าไม่ได้นะ ก็ จัดไปต่อฮะ อ่ารอบนี้โอ้โหสามดาวครับทุกคน โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยนะสามดาวแบบนี้ ครับผมโอ้โห มาผมจัดไปครับผมรอบนี้ ห้าดาวหรือเปล่า ได้ห้าดาวครับผมห้าดาวตัวที่สองห้าดาวตัวที่สอง ห้าดาวตัวที่สองครับผมซันจังครับผมทุกคน ผมได้ห้าดาวตัวที่สองอะ ถือว่าสุดยอดนะผม ตู้นี้ถือว่าคุ้มครับ สี่ดาวห้าดาวตัวที่สามมาหรือเปล่า โอ้โหได้แค่สองตัวนะครับทุกคนโอ้โห ถ้าได้สามตัวนะ ตัวสุดท้ายนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะ ป๊าบเขาให้นะครับผม โอ้โห ลาลิสนะครับผมเรียบร้อยฮะ แต่ก็ดีนะครับผมได้มาสองตัวผมเลเวลสูงสุดเลยนะครับก็คือ level max เลยนะครับผมอ่าซึ่งเราได้ไข่มาด้วยนะครับผม ซึ่งไข่นี้ก็เอาไปเปิดได้ห้าดาวนะครับผมซึ่งผมได้จำนวนสองใบนะครับผม โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ไข่ให้ดูกันด้วยนะครับผมเนาะ อ่าแต่อันนี้คือผมได้ซันจังนะ แล้วก็โอดินนะครับผมเดี๋ยวก็จะมารีวิว เป็นร่างให้ดูด้วยนะครับผมก็คือจะเป็น ร่าง ultimate หรือเปล่า ultimate เป็น ร่างอีกร่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็โอเคนะครับผมเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอ รับเป็นพวกเพชรก่อนนะครับผมเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับคิวบีนะครับผมเนาะ แล้วส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นคิกินะอ่าพวกนี้จะเป็นตัวสี่ดาวนะครับผมมา อ้าวแล้วตัวห้าดาวเราหายไปไหนครับผมทุกคน อ่าตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นร่างที่สองนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นร่างที่สามนะ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นห้าดาวผมหายทุกคน เอา เอาหายทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมผมรู้แล้วนะครับผมก็พอดีกระเป๋าผมเต็มนะฮะเดี๋ยวผมขอ ไปย่อยก่อนนะครับผมเนาะไปย่อยตัวละครเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอไปรับแป๊บนึงนะพอดีตัวละครอยู่ใน จดหมายนะครับผมเนาะอ่า ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยตัวละครแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้ผมย่อยเป็น monster เสร็จนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการเอาเพชรนะมาแลกเป็นเงินนะครับผมจำนวนหกแสนนะครับเพื่อที่จะไปสุ่ม เป็น ไข่นะครับผมเนาะอ่าฟักเป็นไข่นะครับผมซึ่งก็เมื่อกี้เราได้ไข่มาจำนวนสองใบนะครับผมซึ่งผมก็จะทำการสุ่มเลยนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวทีหลังนะฮะไปรีวิวตัวละครทีหลังนะฮะอ่า ครับผมก็อันนี้เลยนะครับผมก็มาสุ่มห้าดาวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นได้เป็นห้าดาวตัวอะไรครับผม อ่าเมอร์ลินนะครับผมก็ได้เป็นจอมเวทนะครับธาตุน้ำนะครับผมห้าดาวนะ ตัวที่สองละได้ตัวอะไรครับผมถ้าเป็นแสงมืดจะดีมากเลยนะครับ แสงมืดหรือเปล่า ธาตุแสงธาตุมืดหรือเปล่าผม ปั๊บ โอ้โหเราได้องค์เมียวจิธาตุลมนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าสองตัวนี้โหดหรือเปล่านะครับเนาะ ใครที่รู้ก็แนะนำสายหน่อยนะครับว่าใส่ดูนอะไรใส่ของอะไรนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ห้าดาวมาจำนวนอยู่ที่สี่ตัวนะครับผม ก็ได้ตัวนี้เลยนะครับเป็นโอดินนะครับผมเนาะ ตัวนี้เลยนะครับผม อ่า งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูตรงคอลเลกชันกันเลยนะครับผมตรงคอลเลกชันนะมันก็จะมีนะครับผมนี่เลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมขอรับเป็นพวกเพชรแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า อันนี้ก็จะได้เป็นตัวเมอร์เดนเมื่อกี้ที่เราได้นะครับผมเป็นจอมเวทห้าดาวนะครับผมเนาะนี่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ร่างห้าดาวปกตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร่างอัปเกรดต่อมาครับผม นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นร่างธรรมดาครับผมอันนี้ร่างสองอันนี้ร่างสามนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วเราก็สามารถ ดู skin ได้นะครับผมอ่าตรงตัวละครของเรานะครับผมตรงที่ว่ามันขึ้นว่าพิเศษนะครับถ้ากดเข้าไปครับผมจะมี skin นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะก็มีอยู่ตั้งแต่เริ่มเริ่มเกมอยู่แล้วนะฮะมันก็แจกหรือเปล่าตัวนี้แจกนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสุ่มได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราตัวนี้ก็จะเป็นตัวองเมลจินะครับผมซึ่งเดี๋ยวขอรับแป๊บอ่า ตัวนี้ก็โอเมจินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นแรกครับผมอันนี้ขั้นสองนะ ขั้นสามก็จะสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมดูเป็นจอมเวทนะครับนี่เลยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวด้านข้างตัวนี้เลยนะฮะอ่า ตัวนี้นะครับผมชื่อซัดจังนะครับผมตัวนี้นะครับอ่า นี่เลยนะครับผม อ่า หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่า ขั้นสุดท้ายก็ดูจะเป็นจอมเวทนะครับผมดูจะเป็นแบบจอมขมังเวทแบบนี้นะก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกไหมอ่ะตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับผมเนาะ สุ่มได้นะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ตัวที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมคือโอดินนะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นแรกเนาะ ขั้นสองก็จะสวยขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมมา ดูหอก็จะใหญ่ขึ้นนะขั้นสามก็จะดูแบบ เท่ขึ้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคนะครับก็ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับ ใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมเผื่อผมทำคลิปใหม่ๆลงมาเนาะก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมบ๊ายบายฮะ